โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ช่อง Man Racing นะครับผม วันนี้เราก็มาถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ตอนนี้ของผมใช้เป็นน้ำมันเครื่อง สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ของ Castrol Power One อยู่นะครับผม ตอนแรกที่ลองใช้ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เนี่ยอยากลองดูความหนืดของรถดูนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าใช้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ น่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เราต้องมาลองกันนะครับผม แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันเครื่องของ Amsoil สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ กันนะครับผม อ่าโอเค แต่ผมจะไม่เปิดชื่อหน้าร้านนะ แต่ผมจะบอกว่าสั่งใน Shopee โอเคไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยใน Shopee นะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาที่ Shopee กันก่อนเลย แล้วก็เขียนไปว่าร้าน Big Bike underscore แล้วก็ shop นะครับ เห็นร้านที่ขึ้นมาร้านแรกไหมครับ กดเข้าไปได้เลย ผลิตภัณฑ์ในร้านก็คือกดไปที่ search หานะครับ เขียนไว้ว่า Amsoil นะครับผม สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผม นี่ครับเซตที่ปรากฏจะมีแพ็คสามลิตร น้ำมันเครื่อง เก้าร้อยห้าสิบ แถมกรองด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแพ็คห้าลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แถมกรองน้ำมันเครื่องด้วย แล้วก็เป็นแพ็คสี่ลิตร น้ำมันเครื่อง นี่ครับ ผมซื้อแพ็คสี่ลิตร แล้วแต่รถของแต่ละคนที่จะใช้นะครับ ว่าจะใช้สามขวด สี่ขวด หรือสองขวด ถ้าซื้อเป็นแบบแยกขวดก็ซื้อได้นะครับผม มีแบ่งขายด้วย ผมจะซื้อเป็นแพ็คสี่ขวดนะครับผม เพราะว่ารถผมต้องใช้สี่ขวดเป็น สามจุดสอง ลิตร อันนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยได้สี่ขวดแถมกรองน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผม โอเค สั่งซื้อกันเลยนะครับผม ผมได้สั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมค่าส่งด้วยจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูให้ รวมค่าส่งด้วยจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท อันนี้คือผมใช้โค้ดส่วนใช้โค้ดส่วนลดในการให้มันส่งฟรีนะครับผม จะตกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท โอเค เดี๋ยวเราไป unbox ของข้างหลังกันเลยดีกว่า นี่ครับผมของที่ผมสั่งมา สั่งมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมา unbox ของกันเลยนะครับผม ไป กรรไกร โอเค เดี๋ยวเรามา unbox ของกัน นี่นะครับ มาแล้วทุกคน มาแล้ว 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 นี่หนึ่งขวด สองขวด แล้วก็ข้างในนี้คือจะมีอยู่สี่ขวด แล้วก็เป็นกองน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ โอยาบุญ อ่านถูกไหม โอยาบุญ เป็นกองน้ำมันเครื่อง โอเค ก็ตามนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ร้านใส่ให้ดีกว่าปะ ไปเดี๋ยวเราไปร้านกันเลยดีกว่า ไปไปร้านกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ร้านพี่แจ็คกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผมไปตัดไปตอนเสร็จแล้วเลย โอเคครับทุกคนหลังจากที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยลองเอารถออกไปวิ่งดูสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับ สังเกตได้ว่าเข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ เข้าเกียร์นุ่มขึ้นแล้วก็หาเกียร์ว่างได้ง่ายขึ้นมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่า มันดู smooth smooth ขึ้นยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเวลาเครื่องแบบมันร้อนเนี่ยแบบแตะเกียร์นี่เข้าง่ายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เสียงเกียร์เวลาแบบตบที่มันแบบอยู่เกียร์ว่างแล้วตบ ลงเกียร์หนึ่งใช่ไหมมันจะดังปักแรงๆอ่ะตอนนี้หายละไม่มีเลย มันจะดังแบบปักน้อยๆอะไรอะไรประมาณนี้เข้าใจปะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทางร้านก็ไม่ได้สปอนเซอร์ให้เราด้วย เราก็อยากมารีวิวร้านถูกๆให้พี่ๆได้ดูกันนะครับว่า น้ำมันเครื่องของแท้ราคาถูกก็ยังมีขายนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยบ๊ายบาย